หุ้นเด่น
ค่ะ
นะครับ หุ้นเด่นประจำวันที่
หุ้นเด่นประจำวันที่ เจ็ดมกราคม
เจ็ดมกราคมวันนี้เราเลือกตัว TISCO มานะครับ
ค่ะ
คือเลือกธนาคารมาเลย
อืม
เมื่อช่วงต้นรายการเกริ่นไปแล้วว่าจริงๆธนาคารเป็นกลุ่มที่น่าจะต้องจับตามอง
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะยังขึ้นไม่ค่อยเยอะ
อืม
แต่ไปขึ้นเยอะที่พลังงาน โรงไฟฟ้า
อา ก็มีน้ำมันหนุน
ปิโตร
มีไบเดนธีมหนุน
ใช่แต่ถ้ากลุ่มพวกนี้เนี่ยมันเริ่มแบบขึ้นมาเยอะ ตอบสนองราคาน้ำมัน
ค่ะ
ตอบสนองเรื่องธีม อี วีไปแล้วเนี่ย
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งที่จะน่าจะพอดันตลาดขึ้นไปได้เนี่ย ก็ต้องเป็นกลุ่มธนาคารนั่นแหละ
ค่ะ
เราก็เลยเลือก TISCO มาเพราะว่า TISCO เนี่ยเราเชื่อว่าจะเป็นธนาคารที่รายงานกำไรไตรมาสที่สี่
อืม
นะครับ แข็งแรงที่สุดในกลุ่ม
ค่ะ
ก็คือทรงตัวได้ Q on Q
อืม
แล้วก็ลดลงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year
เพื่อนๆลงมากกว่านั้น กลุ่มลงสามสิบสี่
เพื่อนๆทั้งกลุ่มเนี่ยน่าจะลงประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น TISCO อยู่ในสถานะที่ดี คือ TISCO เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเช่าซื้ออ่ะ เพราะฉะนั้นผลกระทบก็จะน้อยกว่า
อา ก็จะช้ากว่าหน่อย
แบงก์ใหญ่อื่นๆนะครับ
อืม
เรื่องของดอกบงดอกเบี้ยจริงๆยิวก็ถือว่าดีกว่านะ
ค่ะ
อืม แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มธนาคารที่ defensive ที่สุดนะ เพราะว่าคุณภาพหนี้เนี่ยดี
ค่ะ
ฐานะการเงินก็ต้องบอกว่าแข็งแรง
อืม
แล้วก็ dividend yield เนี่ยสูง คือ dividend yield เนี่ยปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นปีที่ต่ำสำหรับ TISCO เพราะว่าแบงก์ชาติเขาออกกฎมาว่าห้ามจ่ายเกิน
ค่ะ เกินปีที่แล้ว
เอ่อปีที่แล้ว ซึ่งพอมาเป็นอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้เนี่ย TISCO จะจ่ายได้ maximum ตอนนี้เนี่ยก็คือประมาณ
ค่ะ
yield เนี่ย สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าปกติ TISCO ต้องจ่ายประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
อ่าแต่พอปีนี้จ่ายน้อยอ่ะ
ไปจ่ายปีหน้าเยอะได้ไหม
มันจะกลายเป็นว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีโอกาสจะจ่ายมากกว่าปกตินะ
เหมือนกับปีนี้ไม่ได้จ่ายเลื่อนไปจ่ายปีหน้า
เออ ทบทบไง ทบเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ยิวของปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เบื้องต้นเราคิดว่าอยู่ที่ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้คือตามผลประกอบการกับ Payout ปกติ
ใช่ และมีโอกาสมีโอกาสมากกว่านี้
อืม
นะ เพราะฉะนั้น TISCO ในแง่ของใครที่ชื่นชอบหุ้นปันผลเนี่ย
ค่ะ
ยังคงเป็นจุดเด่นสำหรับ TISCO อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ ราคาเป้าหมายของเราเนี่ยให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยสอง บาท
อา
นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยประมาณ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด บาท แล้วก็แนวต้านเนี่ยประมาณ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสอง บาทนะครับ ถ้าดูราคาหุ้น
ค่ะ
TISCO เนี่ยต้องบอกว่า ทรงตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า แปดสิบสี่ บาท เราคิดว่าดูน่าสนใจมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าสามารถทะลุแนวต้านอย่างที่บอกก็คือประมาณแถวแถวแปดสิบ เอ่อ เก้าสิบเอ็ด บาทเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะถือว่าเป็น เป็นภาพที่ค่อนข้างดีมากสำหรับ TISCO
ค่ะ
นะครับ ก็เลือกมาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยสอง บาทนะครับ
ค่ะ